คุณผู้ชมลงใต้นะคะไปดูเหตุการณ์ที่หาดใหญ่สงขลาหลายคนถามว่าเอ๊ะตอนนี้สถานการณ์ที่หาดใหญ่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยลดลงมาก็สองสัปดาห์แล้วนะคะบ้านเรือนตอนนี้เป็นยังไงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายรวมไปถึงพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะนี่คือเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมคลี่คลายสองสัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยหลายครอบครัวบอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็ยังหนักดูสิมันก็ยังเขรอะอยู่เลยอะค่ะโดยเฉพาะซอย สิบสาม ถนนโชคสมาน ห้า เป็นจุดหนึ่งที่น้ำท่วมหนักบ้านชั้นเดียวเสียหายเพราะเขาบอกน้ำท่วมมารอบนี้ระดับน้ำสามเมตรกว่าค่ะทรัพย์สินข้าวของในบ้านจมน้ำหมดบางส่วนถูกกระแสน้ำพัดหายไปด้วยขณะเดียวกันภายในซอยยังมีกองขยะจำนวนมากวางอยู่นะคะแม้ว่าถนนสายหลักจะมีการเก็บกวาดไปบ้างแล้วก็ตามชาวบ้านในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนี่ยเพิ่งจะกลับเข้าไปทำความสะอาดครั้งแรกหลังน้ำลดพอเห็นสภาพบอกเลยโหเงินเยียวยา เก้าพัน กว่าบาทยังไงก็ไม่พอเพราะตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าข้าวของกลับเข้าบ้านสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วค่ะ
เพราะสภาพตอนนี้คือเหมือนกับคนสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้วนะ เราก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว ตอนนี้นี่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้รัฐ ช่วยช่วยในช่วยในทั้งหมดนะฮะช่วยในใน ก็แล้วแต่พิจารณานะฮะแต่ว่าคือความต้องการนี่ไม่ใช่ว่าเรา คิดแต่เอาจะได้ไม่ใช่นะฮะ แต่ด้วยความที่มันไม่มีจริงๆอ่ะ
ความคืบหน้าการจัดการขยะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่อบจ.สงขลาตอนนี้ก็เร่งเก็บอย่างเต็มที่ค่ะว่าจ้างรถเอกชนมาขนย้ายขยะออกโดยเฉพาะจุดพักขยะบริเวณสี่แยกสะพานดำก่อนหน้านี้ขยะสะสมตรงนี้มากกว่าแสนตันล่าสุดก็ขนย้ายออกไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เหลือประมาณร้อยตันก็คาดว่าน่าจะขนออกได้หมดภายในเช้าของวันนี้เดี๋ยวจะมีการล้างทำความสะอาดและคืนสภาพกลับสู่ความเป็นปกติค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ